เราไปลุยกันต่อที่หน้า 20 กันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบและเก็บตกนะในส่วนของโลกดาราศาสตร์ แล้วก็อวกาศนะครับ ตัวนี้จะมีแค่ 2 ตอนนะ ก็คือปรนัย 4 ตัวเลือกเน้นเช็ค concept นะครับ แล้วก็อัตนัยบูรณาการอีก 1 ข้อนะครับ ภารกิจ หุยดูสนุกจังอะ และสถานการณ์จำลองจดหมายนะลูกถึงผู้สมัครโครงการทาลาซา คืออะไรอะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ขั้นตอนการคัดเลือกบุคลากรสำหรับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสอันเนี้ยน่าสนใจมาก อันนี้แบบมีความดาราศาสตร์นิดนึงนะ ดาวพฤหัสเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก จูปิเตอร์ แล้วหนูรู้ป่าวว่าจูปิเตอร์ยังเป็นชื่อของอะไรอีก เทพ เทพอะไร
เทพกลม เทพนคร
เทพกรีก อันนี้ feel ชื่อโรมันจูปิเตอร์ ชื่อกรีกดั้งเดิมคือซุส รู้จักปะ จุดเด่นคือ สายฟ้า จุดเด่นที่สองคือ เมียเยอะ และชื่อดวงจันทร์น่ะคือชื่อเมียหมดเลยครับ หนูนึกออกปะคือแบบคนกรีกโบราณเขาศึกษาท้องฟ้าแล้วเขาก็จินตนาการไปเรื่อยเชื่อมโยงกับ แบบเทพปกรณัมพี่ไม่รู้ว่าศึกษาดาวก่อนแล้วร่างเทพปกรณัมหรือมีเทพปกรณัมก่อนแล้วศึกษาดาว แต่พี่คิดว่ามองดาวแล้วก็หนูคิดออกปะอย่างเราแบบตอนเด็กๆเราคิดว่าเทวดาอยู่ที่ไหนลูก บนฟ้านึกออกปะมันเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วอะข้างบนว่าน่าจะแบบมีเทวดามีอะไรแบบนี้อยู่เขาเห็นดาวเขาก็จินตนาการไปว่าเป็นเทพนะ ชื่อดวงจันทร์อะชื่อเมียซุดหมดเลย นะครับอ่ะ แบบทดสอบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อจำลองสถานการณ์การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนและต้องอาศัยความรู้แบบบูรณาการที่นักวิทยาศาสตร์ประจำภารกิจต้องเผชิญในสถานการณ์จริง ท่านคือผู้สมัครนะครับที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของโครงการทาลาซาซึ่งมีเป้าหมายในการส่งยานลงจอด ลงบนพื้นผิวของยูโรปา คืออยู่นาซาเหรอ เพื่อทำการขุดเจาะชั้นน้ำแข็งมาวิเคราะห์ตัวอย่างจากมหาสมุทรใต้พื้นผิว โอเค แปลว่าดาวไอ้ดวงจันทร์อันนี้มีมหาสมุทรใต้พื้นผิวเนาะเพื่อค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตนอกโลก พระเจ้า ภารกิจนี้ เต็มไปด้วยความท้าทายและวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของยูโรปามีข้อมูลมาให้ แรงโน้มถ่วงต่ำมากนะครับ ก็คือค่า G อ่ะที่พื้นผิวของยูโรปาจะมีค่าเพียง 1.3 เมตร per sec square แล้วของโลกเท่าไหร่ลูก เก่งมาก ประมาณ 9.8 ที่ผิวโลก แต่ถ้าเกิดเป็นชั้นบรรยากาศข้างนอกก็จะลดลงนะครับ เมตร per sec square บรรยากาศเบาบางอย่างยิ่งประกอบด้วยออกซิเจนเป็นหลัก ซึ่งเกิดจากกระบวนการสลายโมเลกุลของน้ำด้วยรังสี โอ้ว้าวซ่ารังสีอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเขียนสมการเคมีได้เป็น H2O แล้วก็มีพลังงานนะลูก มีพลังงานแล้วทำให้มันเกิดการแตกตัวเป็น 1/2 ออกซิเจนแก๊สบวกกับ 2H บวก บวก 2 อิเล็กตรอนลูก แปลว่าตรงนี้ก็จะมีรังสีบีตาออกมาด้วย โอเคไหมเคยเห็นปฏิกิริยาเคมีนี้ไหมครับ ปฏิกิริยาที่น้ำแตกตัว โอเคนะ พื้นผิวมีอุณหภูมิต่ำสุดขั้วนะครับ เฉลี่ยประมาณ-180 องศาเซลเซียส ปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งหนาหลายสิบกิโลเมตร มหาสมุทรใต้พื้นผิวบอกว่าเป็นมหาสมุทรน้ำเค็มนะครับ อ่ะ มาดู 1.1 กัน โอ้ว้าว หาความหนาแน่นของแกนน้ำแข็ง นักวิทยาศาสตร์นะครับใช้ถ้วยยูเรกาภายในห้องปฏิบัติการนะครับของยานลงจอดเพื่อหาปริมาตรของตัวอย่างแกนน้ำแข็งรูปร่างไม่แน่นอน โดยเติมน้ำจนเต็มแล้วหย่อนแกนน้ำแข็งลงไป พบว่าน้ำล้นออกมา 120 ลูกบาศก์เซน ไอตัวเนี้ยตัวแปรเนี้ยคืออะไรลูก น้ำตอนแรกเต็มแก้ว หนูใส่ก้อนน้ำแข็งจากไอ้ดาวยูโรป้าอะไรเนี่ย ลงไปแล้วน้ำมันล้นออกมา 120 ลูกบาศก์เซน แปลว่าเขากำลังบอกอะไรหรอครับ เขาบอกปริมาตรของน้ำแข็งถูกไหมลูก เป็นเรื่องของการแทนที่เนาะ ปริมาตรหรือ V ของน้ำแข็งเท่ากับ 120 ลูกบาศก์เซน เมื่อนำแกนน้ำแข็งไปชั่งได้มวล 108 กรัม อันนี้คือมวลใช่ไหมครับ ให้หาความหนาแน่น โอ้ย ง่ายดิ หาไงลูกความหนาแน่น D เท่ากับ M ส่วน V M คือ 108 กรัม ส่วนด้วย V คือ 120 ลูกบาศก์เซน ตอบข้อไหนลูก ข้อ 3ป่ะ อ๋อ ข้อ 2 ใช่ไหม 0.9 โอเค กาเลย ง่ายเนาะ โจทย์ยาวเชียว โอเคนะครับ ไปหน้าสุดท้าย 11.2 การเตรียมสารอาหาร สำหรับระบบไฮโดรโปนิกปลูกผักนะลูก นักวิทยาศาสตร์ต้องการเตรียมสารละลายธาตุอาหารสำหรับการปลูกพืชไร้ดินปริมาตร 500 ml ให้มีความเข้มข้น 0.5% โดยมวลต่อปริมาตร จะต้องใช้สารละลายธาตุอาหารเข้มข้นนะครับ 20% โดยมวลต่อปริมาตรเป็นปริมาตรเท่าไหร่ ข้อนี้ทำไงรู้ปะ อ่านโจทย์แล้วเด้งขึ้นมาเลยไหมลูกวิธีทำ หนูมีคิดภาพตามพี่ซันนะหนูมี ขวดอะอาหารอะสารอาหารอะเข้มข้นนะเข้มข้นเท่าไหร่ 20% แล้วหนูจะต้องเอาไปใส่แบบไอ้ระบบปลูกพืชไร้ดินน่ะ ซึ่งมันมีความแบบเข้มข้นต่ำกว่านี้ common sense ก็คือเราก็จะเอาขวดอาหารเข้มข้นผสมน้ำเพื่อเจือจางถูกปะ แล้วการทำแบบเนี้ยเราใช้สูตรเลยลูก เคยเห็นสูตรนี้ไหม N1 V1 เท่ากับ N2 V2 หรือโรงเรียนบางโรงเรียนอาจจะใช้ความเข้มข้นเป็นตัว C ก็ได้ เคยเห็นปะ หนูใช้อะไร N หรือ C ลูก C ใช่ไหมC1 V1 เท่ากับ C2 V2 ก็ได้เหมือนกันนะครับมาทำเลย เรามี 20% ใช่ไหมลูก C1 20% V1 อ่ะไม่รู้อยากรู้เท่ากับเราอยากจะเตรียมให้เป็น 0.5% ปริมาตร 500 ml นะครับดังนั้นเราก็อยากรู้ว่า V1 เท่าไหร่หนูก็ย้ายข้างไปเนี่ยแก้สมการก็จะได้เป็น 0.5% คูณ 500 ml หารด้วย 20% ได้เท่าไหร่ลูก 12.5 ใช่ไหมโอเค ตอบเลย โอเคนะครับ 11.3 ครับ การโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหยังมีอีกนี่นะ 11.3 ให้ทดสอบกิจกรรมของตัวเร่งปฏิกิริยาสถานการณ์คือรถสำรวจพบตะกอนสีแดงในตัวอย่างน้ำนะครับ มีสมมติฐานว่าตะกอนนี้อาจมีตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพหรือเอนไซม์นะครับ ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นแร่ธาตุซึ่งสามารถเร่งการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่เป็นไปได้สำหรับสิ่งมีชีวิต โอ้โห จงออกแบบนะครับ การทดลองแบบมีกลุ่มควบคุมภายใต้ห้องปฏิบัติการของยานลงจอด เพื่อตรวจสอบว่าตะกอนดังกล่าวมีคุณสมบัติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือไม่ เพื่อจำแนกความแตกต่างระหว่างตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ ที่ไวต่อความร้อนกับตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็นแร่ธาตุที่ทนต่อความร้อนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหนูก็ไปลองออกแบบละกัน พี่แชร์ไอเดียว่าถ้าเป็นพี่พี่จะออกแบบยังไง โอเคไหมกลุ่มการทดลองควบคุมนะลูก พี่ซันจะเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่น้ำบริสุทธิ์เป็น negative control นะครับ ที่อุณหภูมิอาจจะเป็นแบบอุณหภูมิห้อง 25 องศาเซลเซียส หรือไม่ก็ 37 องศาเซลเซียส แล้วแต่นะครับ กลุ่มทดลอง 1ทดลอง 1 นะครับ พี่ซันจะเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่ไอ้แหล่งน้ำจากไอ้ดาวยูโรปาอะไรเนี่ยที่มันมีตะกอนสีแดงที่เขาพูดถึงนะครับ น้ำตะกอนแดงน้ำตะกอนนะครับ ที่ 25 องศาเซลเซียส ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดพี่ซันตรวจสอบการเกิดปฏิกิริยาเคมีถ้าเกิดกลุ่มทดลองหนึ่งมันเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ดีเลย ก็แปลว่าตัวเร่งปฏิกิริยานั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นทั้งตัวเร่งชีวภาพและตัวเร่งที่เป็นแบบแร่ธาตุก็คือออร์แกนิกกับ inorganic โอเคป่ะครับ แต่ว่าพี่ซันก็ต้องใส่กลุ่มทดลองที่ 2 เข้าไปนะครับ เป็นคล้ายๆกับกลุ่มทดลองที่ 1 แต่ว่าพี่ซันเปลี่ยนอุณหภูมิครับ พี่ทำให้มันร้อนขึ้นเอาสักแบบ70ก็ได้อะยังไงก็ได้อะให้มันร้อนขึ้น ซึ่งถ้าเกิดพี่ซันตรวจสอบการทดลองที่ 2 ปุ๊บ แบบว่าใส่น้ำตะกอนเหมือนเดิมอะลูกนึกออกไหมแต่คราวนี้ถ้าปฏิกิริยามันไม่เกิดแล้วอะแปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ตะกอนเนี้ยมีคุณสมบัติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ เพราะมันไวต่อความร้อนร้อนปุ๊บพังเร่งไม่ได้ นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิด 70 แล้วยังตรวจว่าปฏิกิริยาเคมียังคงดำเนินไปอยู่ แปลว่าตัวเร่งมันทนร้อนแล้ว และจากข้อมูลตัวเร่งที่ทนร้อน คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่เป็น inorganic เป็นแร่ธาตุนึกออกไหมเป็นไอเดียคือข้อนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิด มันมีแค่ว่าเราออกแบบการทดลองได้ดีหรือเปล่า โอเคไหมครับถ้าเกิดใครแบบไม่มีไอเดียนะ ก็เอาของพี่อะลอกไปนะแล้วตอบสมมุติฐานตัวแปรอะไรแบบนี้เอานะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวพี่ซันไกด์ข้อที่เหลือไว้ให้หนูก่อนนะครับ จะได้เผื่อแบบไปดูนะ ทบทวนนะครับ ข้อ 11.4 การวิเคราะห์ปริมาณแบบบูรณาการงบประมาณในการลงจอด นี่คือไปบูรณาการกับอะไรเนี่ย จงหาระยะเวลาทั้งหมดในหน่วยวินาที ที่เครื่องทำความร้อนต้องใช้ในกระบวนการนี้ โดยแสดงขั้นตอนการคำนวณทั้งหมด มีให้ความร้อนจำเพาะของน้ำแข็ง อันนี้เป็นเรื่องพลังงานความร้อน นึกสูตรออกไหมลูก Q เท่ากับ MC delta T สำหรับการเปลี่ยนอุณหภูมิ และ Q เท่ากับ ML สำหรับการเปลี่ยนสถานะนะครับ เขาบอกว่ายานลงจอดเนี่ยจำเป็นต้องหลอมตัวอย่างในแกนน้ำแข็ง โอ้โห จริงจังมากเลยอะมวลน้ำแข็งอะ2.0 กิโลกรัมอันนี้คือตัว M นะลูก ประกอบด้วยน้ำ 95%และฝุ่นซิลิเกต 5%โดยมวล จากอุณหภูมิเริ่มต้นลบ180 ให้กลายเป็นน้ำที่ของเหลว 20 แปลว่า delta T เท่าไหร่ลูก 200 เก่งมาก โอเคนะครับ จากนั้นทำอะไรต่อ เครื่องทำความอะไรเนี่ย เครื่องทำความร้อนไฟฟ้าของยานมีกำลังไฟฟ้า 500 วัตต์ และไม่ประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อน 100% 100% ก็คือออกมาให้มันดูง่ายๆว่ามันไม่ได้ลดทอนนะ ไอ้ที่หนูคำนวณได้ใช้ทั้งหมด อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ให้หาเวลาทั้งหมดเหรอ P เท่ากับ W ส่วน T P เท่ากับ W ส่วน T อันนี้อาจจะต้องเอามาจากฟิสิกส์บ้างนะครับอ่ะอันนี้พี่ซันแจกจ่ายตัวแปรไว้ให้แล้วนะครับ แจกจ่ายตัวแปรให้แล้ว หนูก็ลองไปทำดูละกัน โอเคนะครับ อ่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับในส่วนของชีวเคมีแล้วก็โลกดาราศาสตร์อวกาศนะครับ ก็อาทิตย์หน้าสอบแล้วปะอาทิตย์หน้าสอบแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะลูก มีโอกาสก็ขอให้ติดเลย ก็ดีเราจะได้แบบ proud เด็ก MWIT เด็ก KVIS เด็กจุฬาภรณ์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดสอบติดนะครับ เมกาจองตัว <laughs> มาให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้นะครับอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับทำอย่างเต็มที่เนาะได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรอย่างน้อย เราได้เคยพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับอ่ะมีโอกาสเจอกันใหม่นะลูก สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Megastudy.